สวัสดีครับพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู ยูโรแม็ก ตักที่ หนอง ถนนหักครับ วันนี้พิกุลทองดั้มซิ่งได้มาวิ่งอยู่ที่หนองใหญ่ครับถนนหัก คันนี้เป็นรถบรรทุกอ้อยครับที่มาตักเอาดินครับ นี่คือหนองที่ขุดตั้งแต่ ก่อนหน้าฝนครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ หนองใหญ่ของ บ้านถนนหักครับ นี่คือรถพิกุลทองดั้มซิ่งครับหรือน้องปูดั้มซิ่งครับ นี่คือรถถุงเงิน มาวันนี้มีทั้ง รถ10 ล้อแล้วก็6 ล้อนะครับ เอาดินครับ ครับโดย10 ล้อมันจะแรงขนาดไหน โอ้ นี่คือรถขนอ้อยนะครับที่มาบรรทุกดินครับ นี่คือมิตซู ไฟเตอร์ครับ กำลังถอยเอาดินครับ